ยายครับ ขอหวยหน่อยครับ
ขอหวย โอ้ถ้ารู้ขนาดนั้นไม่ต้องมานั่งบอกชาวบ้านอย่างนี้หรอกซื้อเองรวยเองไปแล้ว ตั้งใจทำมาหากินดีกว่าเคยได้ยินไหมมือทำรวยหวยทำจนน่ะแล้วรู้ไหมหวยเนี่ยมันย่อมาจากอะไรหวยประกอบด้วยหอวยอหอคือหายนะวอวอดวายยอย่อยยับ
ใช่เหรอวะ แต่ครูอุบอกว่าหวยเนี่ยย่อมาจากหอหอมปากหอมคอวอวิ่งบนล่างพอประมาณ และยออย่างมีสติอย่าเยอะ
เออครูเองมีเหตุผลว่ะ
ขอเลขเด็ดสักตัวเถอะยาย
เออเออเอองวดเนี้ยสามมาแรงศูนย์ดับ
จริงเหรอยาย
จริงไม่เชื่อไปเปิดพัดลมดูสิ
เออเออเบอร์สามแรงจริง กดศูนย์ปุ๊บพัดลมดับปั๊บ
อยากใส่เดี่ยวกับยายว่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาดีๆดิยายจริงจังหน่อยหวยจะออกแล้วเนี่ย
เออเออเออยอกยอกยอกแต่ก่อนจะขอต้องยกครูก่อนนะ
ยกครู
อาฮะของมีครูบาอาจารย์มาขอกันดื้อๆได้ยังไง ต้องให้ความเคารพมันนี่มันนี่มายกครูก่อน เฮ้ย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 ยกครูยกครูไม่ใช่ยกกู ยกพานถวายครูครูที่อยู่ในตัวเนี่ย
อ๋อขอโทษจ้ะยายขอโทษจ้ะ
เออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวคำนวณความน่าจะเป็นแป๊บอายุเจ็ดสิบสี่ปีให้เจ็ดสี่เป็นสองตัวบน กลับไทยวันที่ยี่สิบสองให้สองสองเป็นสองตัวล่างและกันเห็นชอบสี่ร้อยแปดสิบสองให้สี่แปดสองเป็นสามตัวหน้า ไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยหกสิบห้าให้เป็นสามตัวท้ายงดออกเสียงแปดสิบเอ็ดให้แปดหนึ่งเป็นเลขเฝ้าระวังละกัน
เอ็งว่ามันคุ้นๆไหมวะ
อ่ะชัวร์ถูกก็ถูก
แล้วถ้าไม่ถูก
ก็ไปตีหัวหมา ซื้ออยู่บุรีรัมย์ไปออกอยู่กรุงเทพเลขมันก็อาจจะเคลื่อนกันได้เอาพอหอมปากหอมคอเนาะอย่าไปทุ่มเทกับมันมากมือทำรวยหวยทำจนแต่มีเคล็ดลับนะวิธีซื้อหวยให้รวยเนี่ยเอ็งอย่าไปบอกใครล่ะ
จริงเลยยายทำยังไงอะ
ง่ายๆเลยหนึ่งซื้อเลขที่มันออกและสองอย่าไปซื้อเลขที่มันไม่ออกไม่ถึงปีรับรองรวย
เฮ้ยขอสักทีเถอะวะ
ยายยายยาย
กวนจริงๆเลยยายเนี่ยหลายครั้งแล้วนะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเนี่ย
ไอ้นี่จะเล่นกูอีกแล้วเว้ย ทำไมมันโหดจังวะ